คลิปนี้เขาสิมาเฮ็ดพันหมูยโยเอ้ยโบแมนพันปูอัดกินกันเด้อนี่ขั้นตอนแรกก็คือเขาฉีเกี่ยมเอเียงวะแเจลอันนี้เขาจะเห็นเป็นเจลส้มเนาะเขาจะใส่เป็นผักเทียมกับอันมะเขือตำใส่น้ำกันเป็นผัที่มักแบบว่าเละกะตำให้มันเลกเป็นผที่มักบ่ร์เละกะตำให้มันเบเรกและวก็เขาจะตำแล้วแล้วเขาก็จะใส่น้ำปลาน้ำตาลมันาวแล้วก็แบบ เคเลเคเล่ไดหนึ่งแล้วก็ซีมแล้วก็ใส่แป้งน,นวลก็คือมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยเนาะคันใส่ลายก็แซ่บหลายเนาะแล้วก็ซิมรสซาดเบิ่งได้ทีแล้วก็ตักใส่จานเออใส่ถ้วยไว้หน้าตาก็จะออกมาปัน่นประมาณนี้เจียวส้มของเขาหลังจากนั้นเฮากับิีมาเกี่ยมแครอทตัวนี้เป็นแครอทเฮกก็ซอยซยประมาณนี้ภผมักบางก็ซอยบางภผมักหนาก็ซอยหนา ซอยแล้วแล้วก็จีเอาไปล่างก็คือทุกอย่างเขาจตล่างไว้ก่อนเนาะก็คืออ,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 อาเห็ดเห็แดแล้วก็ล่างล่างล่างมาไว้ล่างไอแค่ลดแล้วก็วจะล่างพักล่างพักเนาะและะ้วก็ฮอดขั้นตอนในการพันจะบอกว่าขั้นตอนนี้คือพันยากแฮ้งคือปิดหากะเห็ดครั้งแรกก็เลยว่าพันบ่ค่อยปิดก<ะ>ัไนได้หน้าตาออกประมาณนี้มันก็น่ากินยูน้อยนึงแต่บอกเลยว่ารสชาติก็คือแซบที่เด็ดก็คือต้องแจวนะแจวก็คือแซบนี่ออกมาประมาณนี้เลยก็คือบบมีอย่างยุ่งยาก ขั้นตอนนี่ก็คือบายุ่งยากแล้วคือขั้นตอนที่เริ่มจะได้กินจ้าใครที่ว่าผู้ใดที่อยากอาไปเห็ดกินก็สามารถไปเห็ดกินกันได้เด้อก็คือแบบว่าสูตรนี้ง่ายๆ